สวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้าวาดรุ่นพระราชินีมาแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าวาดนะคะ กว้างสองเมตรนะคะ ลายเป็นลายโบราณนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสี เดี๋ยวนะ สีแดงนะคะ สีแดงนะ ตัวนี้ผ้าจะเป็นสองหน้านะคะ กว้างสองเมตร ราคาสองร้อยห้าสิบบาท ผ้านุ่มซับน้ำทุกผืนเลยนะคะ เอาเป็นเย็บเป็นผ้าถุง เย็บเป็นชุด หรือว่าเอาไปตัดเป็นแบบต่างๆได้หมดเลยนะคะ อันนี้ด้านนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นอีกด้านนึงค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ ลายสวยมากนะคะ เป็นลายมาใหม่นะ เป็นรุ่นพระราชินีนะ สีต่อไปนะคะ พื้นเป็นเขียวนะคะ ปลายเป็นแดงเข้มนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ ผ้านะผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาททุกผืนนะคะ ร้านเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวนะ เขียวอ่อนๆค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นปลายเป็นเขียวนะคะ ตัวข้างบนเป็นครีมครีมเขียวๆนะ กว้างสองเมตรทุกผืน เป็นผ้าวาดนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบบาท ใครจะเอาไปเย็บเป็นผ้าถุง เย็บเป็นชุด เอาไปเย็บเป็นผ้าถุงธรรมดา ให้คุณแม่ใส่อาบน้ำอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ต่อไปปลายสีเขียวนะคะ ข้างบนเป็นสีชมพู สีนี้สวยนะคะ ใครที่ชอบผ้าแบบโบราณหน่อยก็ต้องลายนี้เลยสวย ค่ะ ด้านนี้เป็นเขียวนะ สวยมากเลย ด้านนี้เป็นชมพูอ่อนๆ อมม่วงนิดๆ นะคะ สีต่อไปนะคะ ปลายเป็นน้ำเงินนะ อันนี้เป็นน้ำเงินนะคะ มากเลย เป็นรุ่นพระราชินีนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ส่วนลูกค้าส่วนมาก เอาไปรุ่นนี้จะบอกว่าผ้านุ่มมาก ใช้ดีมาก เป็นผ้าวาดนะคะ ตัวนี้ สีต่อไปนะคะ สีเหลือง สวยมากเลย ปลายเป็นม่วงนะคะ สีเหลืองปลายม่วงนะคะ เชิงก็ม่วงนะ ตัวนี้ เชิงม่วงนะ อ่า ม่วงนะ ต่อไปนะคะ สีดำนะคะ ปลายสีดำกับเชิงดำนะ ตัวผ้าตรงเป็นเป็นออกครีมครีมเทาๆนะคะ ใครจะตัดเอาตรงนี้ไว้ข้างหน้าก็ได้นะ สวยเหมือนกัน ผ้าจะเป็นลายโบราณสวยมากค่ะตัวนี้ ค่ะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ผ้าซับน้ำทุกผืนนะคะ ใครสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากดูลายเพิ่มสามารถทักที่ร้านได้เลย ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ